คนที่หมิ่นสถาบันนะพี่น้องผมเสียใจอยู่นี่ผมพูดย้ำอีกทีหนึ่งนะครับที่เมื่อปี63นี่14 ตุลานี่ นะครับ ที่มันกระโดดขวางขบวนเสด็จนี่นะครับเมื่อวันที่14 ตุลา ผมเสียใจตรงที่ว่า ศาล ได้ยกฟ้อง ว่าไม่มีการขวางขบวนเสด็จดูสิพี่น้อง นี่พวกเราก็ลงทุนลงแรง นะครับ แต่เราก็ต้องบอกว่าเราก็เคารพต่อกระบวนการยุติธรรมในเมื่อศาลพูดอย่างนั้นเราก็ว่าตามใช่ไหมครับ แต่มันเสียใจแล้วมันขวางรากลึกลงไปในหัวใจของคนไทยนะครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็นไหมเห็นเวลาที่ ไอ้สามกีบมันจัดม็อบนี่ พี่น้องเห็นไหมว่ามีนักการเมืองเข้าไปอยู่ในกลุ่มพวกนี้แม้แต่พรรคเพื่อไทยก็เมื่อก่อนนี้ก็เข้าไปอยู่ด้วย ไปชู3 นิ้วอยู่จริงไหมครับพี่น้อง แต่พอมันมาจัดตั้งรัฐบาลมันถีบไอ้สามกีบออกคือพรรคก้าวไกลออกแล้วมันก็มาร่วมกับพรรคการเมืองที่เรา ลงไปใช่ไหมครับพี่น้อง มันบอกว่า มันจะไม่แตะมาตรา112มันจะไม่แตะหมวด1หมวด2นี่พี่น้องดูสิมันเอามาตรา112เหมือนที่ตั้มพิชิตชัยมงคลพูดเมื่อกี้มึงเอามาตรา112เอามาโหวตเล่นกันซะอย่างนั้นอ่ะ ที่จริงแล้วมันไม่ควรนะครับมันไม่ควรที่จะเอามาตรา112หรือหมวด1หมวด2ของสถาบันหรือการแบ่งแยกดินแดนเนี่ยเข้าไปโหวต มึงกำลังดึงสถาบันเข้ามายุ่งกับการเมือง แล้วมันก็มีพวกโลกสวยบอกเวทีนี้เวทีการเมือง อย่ามายุ่งเลยที่นี่ลงเวทีการเมือง นะครับด่าแต่ ทักษิณไม่ด่าก้าวไกลบางคนก็ด่าก้าวไกลไม่ด่าทักษิณบอกไม่เอาทั้งก้าวไกลทั้งทักษิณเลยแหละ เพราะพวกนี้มันดึงสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมายุ่งกับการเมือง มึงไม่ควรเอามาตรา112เข้าไปโหวตเล่นในสภา เข้าไปพิจารณาในสภา การนิรโทษกรรมมันไม่ถูกต้อง พี่น้องลองคิดดูนะสปปส.สู้มาจน เอาชีวิตเข้าแลกเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อที่จะปกป้องไว้ซึ่งพระมหากษัตริย์ ก็ใช้มาตรา112เพราะมาตราเป็น เกราะกำบังให้กับพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาท และผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พวกเราสู้กันมาเอาเป็นเอาตายใช่ไหมครับพี่น้องครับ แต่วันดีคืนดีเนี่ยเมื่อมึงโดนคดีเข้าไปเนี่ย พอมึงโดนคดีตั้งแต่นักการเมือง ลงมาถึงไอ้พวก แกนนำ นะครับ ตั้งแต่นักการเมืองใหญ่ลงมาถึงแกนนำลงมาถึงไอ้พวกเด็กๆโดนมาตรา112เข้าไป บางคนที่โดนเข้าไป50 ปี นะครับ เพราะมันจะทำชั่วหลายครั้งครับพี่น้องครับ บางคนโดนไป10 ปี20 ปี50 ปีนะมี นะครับเพราะมันทำชั่วหลายครั้ง ไอ้นี่มันก็คุกคามครอบครัวผมนะเมื่อก่อนไอ้ที่โดนไป50 ปีนี่ผมบอกให้นะ ที่อยู่เชียงรายใช่ไหม ที่ขึ้นไปเหยียบ คำว่าทรงพระเจริญที่หน้าศาลอาญาพี่น้องเชื่อไหมตำรวจเจรจาอยู่เป็นชั่วโมงสปปส.ไปไม่ถึง10 นาทีแม่งกระจาย มึงจะเจรจาทำส้นตีนอะไรชิบหายใช่ไหมขออภัยโอ้ย มีพระอยู่ครับ เจรจาอยู่เป็นชั่วโมงครับพี่น้อง ผมขับรถจากเนี่ยจากจังหวัดนนท์นะครับ แอดมินอยู่ที่ดอนเมืองนี่ผู้ประสานงานอยู่อ้าวตั้มไปไหนวะ เอา นี่อยู่ดอนเมือง อีกคนหนึ่งอยู่ที่เอกมัย พี่น้องดูสิพวกเราไม่กี่คน ตีสามกีบที่มันอยู่ตรงนั้นกระจายครับพี่น้องตำรวจไม่ต้องเจรจากูเจรจาเอง เนี่ยครับพี่น้องครับ เราสู้มาแทบเป็นแทบตายครับพี่น้อง เราเอาชีวิตเป็นเดิมพันใช่ไหมครับพี่น้อง เราเอาอนาคตเป็นเดิมพันใช่ไหมครับพี่น้อง ถ้าใครคนหนึ่งคนใดพลาดพลั้งเข้าไปคนที่อยู่ข้างหลังทำยังไง เพราะว่าสปส.สู้มาไม่เคยได้รับ การสนับสนุนจากรัฐบาล เราทำของเราเอง เราตั้งใจทำของเราเอง เราเสียสละของเราเอง แล้วเมื่อไหร่นะ เมื่อไหร่ที่มีการนิรโทษกรรมมาตรา112เกิดขึ้น เมื่อนั้นมึงต้องเจอกับพวกกูอีก เป็นร้อยๆคดีนะครับพี่น้องสมาชิก ถึงพี่น้องบางคนไม่ได้มาร่วม กับพวกเราหลายๆครั้งแต่หลายครั้งพี่น้องสลับกันมาร่วม ขอให้ทุกคนภูมิใจเถอะในคำว่าสปปส.ปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ครับพี่น้อง นี่ในขณะที่เราเคลื่อนไหวอยู่ขณะนี้บนเวทีคปท.นะครับ เราเคลื่อนไหวไปเคลื่อนไหวมานะครับเรามาอยู่ที่เวทีคปท.โดยที่เราไม่เคยรู้จักคปท.เราไม่เคยรู้จักกองทัพธรรม แต่ด้วยอุดมการณ์เดียวกันครับพี่น้องพวกเรามายืนหยุดอยู่ตรงนี้ หลายคนว่าทำไมสปส.ไม่ไปทำของตัวเอง ผมคุยกับอาจารย์หมอเขียวเมื่อคืนก่อนเนี่ยตี 4นะครับ อาจารย์บอกว่าทำได้คนเดียวแต่ถ้าเกิดว่ามี2มี3อ่ะ ใช่ไหมถ้ามี3คนเราจะมีพลังเยอะกว่าใช่ไหมถ้ามี10มี20อ่ะ เรามีพลังเยอะกว่าไหม นี่พี่น้องผมบอกว่า บางครั้งลมมันพัดต้นไม้มันก็ไหวติงบ้างแต่รากโคนมันฝังลึกด้วย รากแก้วของมันอยู่แล้วครับพี่น้อง คือจิตใจเรายึดเหนี่ยวอยู่กับพระมหากษัตริย์ ใครจะว่าโหนก็โหนไป ใครจะว่ากูโหนก็โหนไป แต่กูไม่เคย เปลี่ยนใจจากที่จะรักและปกป้องพระมหากษัตริย์ครับ เอาอีกเปล่า พอแล้วมั้ง พี่น้องครับวันนี้ผมขอบคุณพี่น้อง สมาชิกสปปส.แล้วก็พี่น้องที่ รวมพลคนดีทั้งหลาย ที่เรามารวมกันวันนี้นะครับแล้วก็ หลายท่านบอกว่าวันนี้มาให้กำลังใจประธานหน่อยนะครับบางคนเขาก็มาไกลแล้วก็ไม่ค่อยได้มาร่วมนะครับถ้ามีโอกาสเขาก็จะมานะครับ นี่พี่มาจาก กำแพงแสน นนมาจากอยุธยา นนพี่แก่นมาอยู่2 3 4 เดือนแล้วไม่กลับบ้านเลยในพากลับไปด้วยนะ นี่แล้วพี่หลายๆคนนะครับพี่แหม่มพี่ป้าติ๋มไปไหนวันนี้ ฮะป้าติ๋มยังแต่งตัวมาเสร็จแล้วก็ขออนุญาตนโรดเมื่อกี้ผมมานำเพลงนโรดออกมาโดยไม่ขออนุญาตนะครับเพลงพลังคนดีใช่ไหม นะครับ เอามาขึ้นเป็นเพลงมาร์ช เพื่อที่จะปลุก เพราะเพลงนี้มันเป็นเนื้อหาดีมากเลยครับพี่น้องครับ มันสามารถปลุกระดมจิตใจคนได้ปลุก จิตใต้สำนึกได้นะครับ พี่น้องครับผม ไอ้นี่ไปยืนหน้าเวทีจะยกป้ายไล่กูอีกแล้ว <laughs> อ้าวป้าติ๋มมาแล้วนี่ป้าติ๋มนี่เพชรบูรณ์นะครับมาตั้งแต่วันที่2นะครับนี่หลายๆท่านนะครับขออภัยที่ไม่ได้เอ่ยชื่อป้าพินแล้วก็ขอบคุณแม่ครัวทุกคนนะครับที่มาช่วยกันทำครัวเช้าๆนะครับพี่มูหลันก็ เป็นหัวหน้าชุดหัวหน้าทีมอยู่นะครับดูแลน้องๆนะครับป้าลักหายไปไหนอ่ะ อ๋อป้าลักไม่สบายเดี๋ยวแอดมินไปดูแลหน่อย นะครับ แล้วก็ ขอบคุณจริงๆนะครับที่มา เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานวันนี้นะครับพวกเรายังคิด อยู่แล้วก็ต่อสู้ต่อไปพี่น้องครับสถาบันพระมหากษัตริย์คืออัตลักษณ์ของคนไทย นักการเมืองชั่วมันอยู่แล้วก็ไปพี่น้องครับสถาบันยังอยู่คู่กับคนไทยสถาพรครับพี่น้องครับสวัสดีครับ